สวัสดีผู้เล่น Dragonnest ทุกคนนะฮะ วันนี้ผมก็จะมา <laughs> ผมจะมาเกรียนคนนะครับ <laughs> อันนี้ความจริงเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ผมชื่อพีทนะครับ เล่นตัวกาลี Dancer Spirit นะครับ นี่ครับ นี่คือห้องนั่งเล่นนะครับ นั่งเล่นมากเลย โอ้โห หนีดีกว่า วันนี้ครับ ตื่นเต้นมากกำลังจะมาหาคนเกรียน ดูซิว่าใครเลือดน้อยๆยศ pvp น้อยๆเนี่ยจะเกรียนให้หมดเลยนะครับ ดู skill ของผมนะครับ skill ของผมก็สล็อตหนึ่งก็จะเป็นของสปิริตนะครับ ดูข้างล่างครับ อีกสล็อตหนึ่งจะเป็นของพวกสาย base นะครับ เวลาใช้จะได้ใช้ง่ายๆ โอ้ยตัวเวทนี้ กระโดดอยู่นั่นแหละ จับข้าแม่ง ก่อนนะฮะ กระโดดไป เดี๋ยวรอก่อนฮะ ulti ได้แล้ว เตรียมตัวครับ เต้นกันไหมครับ เต้นกัน mage พิมพ์ไป อุ้ยรอแป๊บนึงครับ เต้นกัน mage เอาละครับ ผมจะเริ่มเกียร์ อุ๊ย อือหือ ถ้าเกิดผมใช้ ulti แล้วมันหยุดเวลาขึ้นมาทำไงครับ เต็มเกียร์ครับ one two มิงกระบ้า ห้าอุ้ยอุ้ย ไม่โดน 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 ออกไปจัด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 ลุย เกียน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  ไม่รู้ว่าเกียนใครนัวแล้วครับ ไม่สน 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 ไม่สนธนูยิงเสียบป๊าบยิง บับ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  แล้วก็หนาม อุ้ยอุ้ยแว่นน้อย แว่นน้อย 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 ทุบแว่นน้อย ทุบแว่นน้อย แล้วก็ฟันแว่นน้อย อุ้ยอุ้ยธนู เดี๋ยวก่อนใครแว่นน้อยเอ้ยใครเลือดน้อย ใครเลือดน้อย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อนเราฆ่าแว่นน้อยฆ่าแว่นน้อยฆ่าแว่นน้อย อุ้ยเอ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 ้ยถอยมา ถอยมา ถอยมาครับ อือหือมันใช้ระเบิดน้ำแข็งปลาครับ skill แว่นน้อยนี่มันหมูมากนะฮะ เดี๋ยวเราผมเตือนแป๊บหนึ่งครับ ผมจะเกรียนต่อฮะ การเกรียนของเรายังไม่จบเพียงแค่นี้ครับ นั่นไง mage mage อยู่นั่น หาคนเริ่มนอนแล้วไปเกรียนดีกว่าครับ ลุย ผมไม่ได้กากนะฮะ แต่ผมโดนลุมฮะ ส่วนใหญ่คนคนไทยเขาก็ชอบลุมคนเกรียนนะฮะ ก่อนใครเลือดน้อย ธนูตัวนี้จำได้ อืออืออือยิงผี แล้วก็ อือเข้าไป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 บึ๊บบึ๊บพายุหมุน อุ้ยอือแว่นน้อย หนีแว่นน้อย แว่นน้อยอย่าไปยุ่งกับมัน ตรงนี้เลย มามามาลุยลุยลุยฟันแว่นน้อย ฟันแว่นน้อย ฟันแว่นน้อย อือหือเดี๋ยวกันนะทำอะไร อุ้ยอุ้ยไหลจีโชไหลจีโชเกียร์ไหลจีโชปล่อยผีปึ๊บนะฮะมันมาแล้วผมจะทุบมัน เออทุบ ไม่เป็นไรเรามีอันติแล้ว ลุยอือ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 ตบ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 เข้าไป เตรียมบับแล้วก็ทุบป๊าบป๊าบอุ้ยไอ้แว่นไอ้แว่นไอ้แว่นไอ้ธนูไอ้อ้ออ้อ <sighs> ดูเลือดมันครับ ดูเลือดมันอ้าวเห็นไหมครับมันอยู่ตรงนู้นฮะ <laughs> การเกมของเรายังจบเพียงแค่นี้ครับ ผมจะแคสจนกว่าอันนี้จะจบนะฮะ ลุยต่อครับ ผมชอบ skill ธนู อี เอ็กซ์ มากครับมันมันยิงแล้วก็เจาะครับ เออยิงทุบพระอย่าเข้ามาพระอย่ายุ่งพระอย่ายุ่งพระอย่ายุ่ง หมุนพายุพายุพายุระยะใกล้ๆนี้ระยะใกล้ๆระยะใกล้ๆอุ้ยเจอน้ำแข็ง ulti อืม โอ้โอ้โดนลุม โอ้ หนีหนีหนี แล้วก็ตามด้วยผีฟัน โดนลุมทำไงทุบแม่มทุบแม่ม มาแล้วมาแล้วแล้วก็ลุยไปลุยไปลุยไป วัดวัดอุ้ยพระมา พระมา พระมา หนีดีกว่า เด็กกูโจเยเอ้ยแว่นน้อยอีกแล้ว เราไม่สู้ป๊าบยิงแม่มธนูมาอุ้ยหนีเสือปะธนู เอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาปล่อยผีก่อนอุ้ยแอปเปิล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  เอ้ยเก็บแอปเปิลทัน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 อือ ulti ได้แล้วลุยพามไคซ่าไคซ่าเจอ ulti ผมสักหน่อยนะฮะ แล้วก็บอกได้เลยผมจะเกรียนต่อคนพวกนี้ฮะ อุ้ยอืมเตรียมตัวบาปผีทุบ หนีอุ้ยตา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 ยเอ้ย ไม่ทันแล้วอืออือ ยังหนียังหนีรอดยังรอดยังรอดยังรอด <laughs> โอ้ย นี่คือความรู้สึกของคนเกรียนนะครับในห้องนั่งเล่น <laughs> ต่อครับไม่ให้กินอุ้ยไม่ไม่ทันไม่ทันมันกินไก่แล้ว โดนลุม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 ปล่อยผี พายุหมุน ไม่โดนอุ้ย หนีก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนีหนีหนี เสียบก่อนป๊าบอืมบอกแล้วว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อืม skill นี้ หนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวอืม ผมเกลียด skill นี้ของธนูมากอุ้ยไหลจีโชไหลจีโช damage รุนแรงอืมฝนดาวตก โอ้ เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริงๆเลยเล่นกับพวกนี้ แต่ก็ต้องยอมรับนะฮะถ้าจะเกรียนห้องนี้ก็ต้องยอมรับตามสภาพมันไปฮะ มาแล้วครับมาแล้วยิงผมก็มีธนูผมก็มีธนูผมก็มีธนูอืมหมุนหมุนพายุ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  อืม เตรียมใช้ ulti ลุยธนูมันลบได้ หนีก่อน มาสุโคยอะไรแถวนี้ฮะ อุ๊ย อุ้ยโดนดูด โอ้ยหลับเลย ไอ้โซฟี่โอ้ยแข็งแข็งแข็งมาทำผมแข็ง <laughs> โอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ลุยเสียบปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทุบ damage นี้ก็แรงอยู่เหมือนกันโอ้ยหนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวย้อนกลับไป โอ้โหเข้าไปโดนไหลจีโชตายเลย <laughs> อืม ผมเป็นคนเปิดเองฮะห้องนี้ ห้องนัวฮะ ผมเขียนเองว่าห้องนั่งเล่นแต่ความจริงผมไม่ใช่ผัวครับอุ้ยกด อืเกิดถูกที่มาก โอ้อย่าไปอยู่กับพระฮะออกมามองไม่เห็น โดนไฟช็อตผมเกลียด status นี้มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหลุมดำหลุมดำมรณะ โดนทีนี่มีเด้งโอ้ย มีใครมาไหมได้ยินเสียงแว่นน้อยได้ยินเสียงแว่นน้อยมาสิแว่นน้อยเข้ามาแว่นน้อยเข้ามาแว่นน้อยเข้ามาจะฆ่าแว่นน้อย ทุบทุบทุบแว่นน้อยทุบแว่นน้อยอุ้ยไม่โดนคิ้ว เฉนไหลพี่อือหือหนีหนีอือหือมาสุโคอีกแล้วไหลจีโชอือหือ ปึ๊บ เข้ามาสิเข้ามาสิมาไซโยกอะไรทางนี้ไซโยไซโยไซโย ผมก็มีธนู โอ้หนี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  ผมไม่ได้กากฮะแต่ผมโดนลุมฮะ ผมผมพูดจริงผมไม่ได้กากนะฮะอย่าเข้าใจผิดกัน อะไรเนี่ยอะไรพารามิจันยอง skill เกียนใช่ไหม skill เกียนใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ulti ได้แล้วเตรียมใช้ ulti อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันนั่งมันใช้ ulti ใส่แล้วเออ เอ้ยมันยศอะไรเนี่ยมันยศเยอะกว่าเรานี่หว่า มีบ่นกระตุกด้วย อือ บ่นนักเหรอ บ่นนักเหรอหนี <laughs> ปล่อยผี โอ้ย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 อย่าไปอยู่กับมันมันบับเกาะแล้ว นี่คือนี่คืออาหารโปรดของข้าอ่าอย่ามาแย่งกู ไปแล้วครับ ไม่มีใครอยู่โอเคทางปลอดหนี <laughs> หาคนอยู่คนเดียวแล้วซุ่มฆ่าเลยฮะ อืมดนตรีชอบมากฮะมันดี อืมมูลหลอดมูลหลอดไปยุ่งกับมูลหลอดดีกว่า ไปแอบฆ่ามูลหลอดฮะ มูธนูธนูฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ulti อุ้ย ulti ไม่โดน เออฆ่ามันเออดีมากนี่คือการหลอกฆ่าฮะ <laughs> แล้วฆ่าก็หนีไป <laughs> รู้สึกภูมิใจมาก <laughs> เพราะหลายๆคนอาจจะไม่อยากเกรียนแบบผมนะฮะอุ้ย มีใครตาม อย่าตามอย่าตามอย่าตามอ่าผมไม่ชอบคนตามนะ มาสิตาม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 มาสิ อืม ตามมาสิตามมาสิ เฮ้ยระวังธนูระวังธนู นั่นไงมันลักกี้ใส่เลย ทุบผมก็ทุบทุบทุบ ฆ่ามันให้ได้ฆ่าไอ้แว่นฆ่าไอ้แว่นฆ่าไอ้แว่นอุ้ยอุ้ย ulti อุ้ยไม่ได้ kill อีกแล้วอ่ะ ชอบมาแย่ง kill คนอื่น ไหลจีโชหลบง่ายแต่ว่าถ้าโดนทีก็อือ ปรืด หนีหนีผมมี skill หนีดีฮะ มาเซโยเซโยอีกแล้วระวังอืออือ อือนี่แหละท่านี้แหละ ท่านี้มันหยุดการโจมตีได้ฮะเห็นบางคนเขาเรียก super armor นะฮะ อืมสู้กันไปนั่นไงไก่ของข้า ไก่ไก่กูไก่กูอย่าเก็บอย่าเก็บไอ้ ไอ้สัส ไอ้สัส ไก่กู ไม่เป็นไรครับ ทุบแม่มโอ้ตาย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 นั่นไง ไอ้เหี้ยพาแม่งเก็บไก่กูอ่ะ โอ้โห ต้องยอมนะฮะต้องทำใจหน่อยนะฮะเล่นแบบนี้ฮะ ก่อน หายแว่นน้อยกับธนูหน้าหน้านั่น ไอชาติธนู ไอชาติธนูกับไอชาติแว่นเนี่ยฮะ นั่นไง มาถึงก็มาเลย เอ้ยใช่คนเดียวพอเอ้ยช่างมันฆ่าแม่ง ฆ่าแม่งไม่สนใจ ไปไหนตามด้วยอันติครับอืม เอาไงต่อเอาไงต่อเข้ามาสิเข้ามาสิ หนีไปไหนหนีไปไหน ใครก็ไม่รู้อุ้ยได้ยินเสียงแว่นกับนั่นไงสองคนนั้น ปล่อยผีไปก่อนไม่รู้ละ โอ้ เออไอ้แว่นไอ้แว่นอุ้ย เออขอบใจผีมากขอบใจผีขอบใจผี ปั๊บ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 อุ้ยหนีก่อน แล้วก็ไอ้ธนูไอ้ธนูอย่าเข้ามาโอ้ย โอ้ยเจอ skill นี้ โอ้ตายแล้วครับ ตายแล้วตายแล้วตาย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  หนีก่อนฮะหนีก่อนจังหวะนี้มันได้ฮะอุ้ยอุ้ยไก่ไก่เก็บไก่อุ้ยอุ้ยอุ้ย แขนแขน แขนแขนธนูฮะ ต้องฆ่ามันให้ได้เรื่องมันเหลือแค่นี้ฮะ ผมไม่ค่อยชอบนะผีมันไม่ค่อยระเบิดบางครั้งปล่อยแล้วมันก็แหลกนะฮะ มันก็มีข้อเสียของกาลีตรงนี้แหละครับ ปล่อยแล้วมันก็ไม่ระเบิดมันก็ตามอยู่ใต้ดินนะฮะ ผมผมขอให้ จี เอ็ม ช่วยแก้ไขเรื่องนี้ด้วยนะฮะ ผมโมโหมากฮะ <laughs> มาแล้วฮะ อยู่ไหนจับ จับเสียบแม่มเลยเอาธนู พอเราเสียบนะฮะผมหมายถึงเอาธนูเสียบฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาตรงนู้นพระอยู่ ไม่เราไม่ยุ่งกับพระฮะ แว่นน้อยมานะกล้าเข้ามาเหรอกล้าเข้ามากล้าเข้ามา ปล่อยวัวปล่อยวัว <laughs> โดนด้วย อ๋อลีมันเนาะทุบเออไม่โดนปล่อยผีไปก่อน ไม่เอาแล้วไอติเราได้แล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลยเอา โอ้เสียดาย ไอ้นี่อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอะไรกับข้าเดี๋ยวก่อนขอเรียกแดนเซอร์ก่อน โคโยตี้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  มาแล้วโคโยตี้ข้า ปึ๊บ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  ปึ๊บ อืมเรียบทุบรีบทุบ damage บวกแล้วก็ฟันตายแน่ตายอุ้ยเฮ้ยเข้ามาให้ได้เข้ามาให้ได้เข้ามาให้ได้ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วครับให้โอกาสพี่หน่อยลูก อ่ะมันฆ่ากันเองหนีก่อนดีกว่านั่นไง นี่กระโดดทันกระโดดทันว้า โดนเตะตายเลย โดนเตะเสยฮะ ผมรู้นะครับว่าอีกสิบวิสุดท้ายทุกคนจะเกรียนกันนะฮะทั้งห้องเลยฮะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรอกฮะ เดี๋ยวรอดูได้เลยฮะสิบวิสุดท้ายทุกคนจะเกรียนกัน ไม่ดีกว่าผมเปิดซิง ไม่ใช่เปิดซิงฮะเขาเรียกเปิดตัดเชือกฮะ หนีพิษใครปล่อยพิษอุ้ย ขอทุบเอออุ้ยกดทุบไม่ทัน อู้อู้อู้โดนโดนเลือดเลือดไหลสองวิสุดท้ายตาย <laughs> โอ้ <laughs> แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการดูการเกมของผมนะครับขอบคุณครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ